สวัสดีครับ
มาฮอดหมองปลาแดกแล้วจ้ะ โอ้ย
ไป
I love you สิ
พาเลาะเบิ่งตลาดปลา
ลูกเสือนั่นแหละ
เพราะว่ามีคนมักปลาแดกหลาย สายปลาแดกก็มา
มักตัวกินเดียวกับเมียเนาะ
ออะไร
แหละ
ซื้อหม่ำปลาซื้อส้มปลาซื้อปลา
อสอาลี
ส้ม
ลาทาดุ
คนย่างปลาแดกขาย
ระวังรถเนาะ
อ๋อโนย่างปลาแดก
บ้าติ
เออร้านที่มีส้มตำด้วย
ไปสุดพูนจะย่างกลับขึ้นมาฝั่งนั่นอีก
ไปทางผิดแล้วเนาะ
ลูกเสือไปจับมือคน เราหนักเพื่อนเลย
ดูปลาใหญ่ครับ
ปลาแซลมอนเหรอ
นี่แหละเอาไปกินแบบปลาแซลมอน
ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาแซลมอน ปลาบูทอง
ปลาแซลมอน
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
180
ฮะ
180
180 บาท
เจ๊โอ้ปลาแซลมอนใช่ไหม
โอ้ตัวบักใหญ่ ไป
อ๋อ
เลาะมันสุดซะก่อน
ปลาแซลมอน
โอ้ยลืมเอาขากล้อง
โอ้ยเราได้ปลาแห้งไปตำใส่มะม่วงตำใส่มะม่วงแล้วเนี่ย
ปลาย่างค่ะ ปลาย่าง
ปลาย่างปลาแซ่บหลาย
วง มาละ 80 บาทจ้ะ
อันนี้ส้มปลาหยังเดี๋ยวนี้
ปลาย่าง ปลาย่างกับย่างปลาเดียวกันไหม
จ้ะย่างปลาและปลาย่างอันเดียวกัน
บ่ ปลาย่างกับปิ้งปลาอันเดียวกัน
เดี๋ยวต้องถาม FC ก่อนว่า จะถาม FC ว่า ย่างปลาหรือปลาย่าง เพราะว่าปลาย่างไม่เป็นเราต้องย่างปลา80 บาทใช่ไหม
จ้า
โอ้เราก็มาตำใส่มะม่วงสุดยอดกลับบ้านมะม่วงเปรี้ยวๆมาเนี่ย
ปลายอด
ที่หามะม่วงสมได้ปะเนาะ
ปลายอด
บักม่วงเปรี้ยวอยู่ไส มีแต่บักม่วงส้ม
อันนี้ตัวละ 80 บาทเหรอ
ไม่ค่ะเป็นพวงพวงละ
อ๋อเอาพวงนึงจ้ะ
จ้าเอาพวงไหนคะ
พวงไหนก็ได้จะแล้วแต่เจเลือกให้เลยจ้ะ
ขายดีบ่ซุมื้อซุมื้อ
จ้าก็เรื่อยๆไงพี่
ขายดีอยู่เนาะบ่มีคนด่าเนาะ
จ้า
นะ
ขันดาเราก็ขายเนี่ยขันดาไม่ขายไม่ขายมาขาย
แน่ๆเพิ่นบอก เออ
คันด่าลูกค้าลูกค้าก็บ่ซื้ออีก
แมนด้วยกันนะนะคะซ้ำกัน
โอ้ยเนาะ อันนี้ปลาส้มเฮ็ดเองบ่ครับ
แมนค่ะ
เที่ยวแล้วค่ะ ไม่จ่าย
ไปไป ไปเดินเดินเดิน
จ่ายอย่างนี้เหรอเนี่ยฮะแม่
ต่อ
ใช่ค่ะ
ต่อไปอีก
เดี๋ยวแป๊บนึงรอตังทอนก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
20 บาท
โอ้โห ดูสิปลาแช่เย็นเห็นไหมลูกน่ารักมากเลย
ปลานอนเว้นเติน
ก็ไม่เป็นไร
ดูสิ ปลาอยู่ให้อยู่ นี่อยากไปอยู่กับนี่ไหม บอกให้กับ
นี่ลูกชิ้นปลา
ปลามีที่นอนของตัวเองดีน่ารักเลย
ไปว่ะเขาไปนอนน้ำมันว่ะ
โอ้อันนี้นอนสวยมากเลยอ่ะ นอนแบบน่ารัก
โอ้อันนี้ปลาใหญ่ปลาอย่างนี้ส้มปลาอย่างครับนี่
ปลาจีนจ้ะ
ปลาจีน
โอ้ยตัวนี้อร่อย
แบบ กลางไงง่ายทอดแล้วมัน
เออเอานี่จ้ะขายจังไหนจ้ะ
กิโลละ100
เดี๋ยวจะเริ่มมันจะขีดจ้ะ
10 ขีดจ้ะเอาตัวเป็นคือบ่ทันเป็นจ้ะ
ขายสิ ตัวเป็น
อันตัวนี้บ่ทันเป็นตัวนี้เป็นสุกแล้วแต่ว่าตัวนี้เฮ็ดใหม่
เดี๋ยวอันนั้นเอาตัวเห็ดใหม่นี่แหละ
เอาตัวเฮ็ดใหม่เนาะ
ตัวเห็ดโดนมันบ่ค่อยดีมันบ่ค่อยแซ่บมันบ่ โลเท่าไหร่ก่อน
โลละ100
นี่อ๋อ โอ้ยขอบคุณมากเอาไปแล้วโอ้ยบ่มีปัญญาเอาไปแล้วอันนี้ก็ได้ทั้งหมดนี่ก็ได้
เก็บใส่เก็บ
เอาตัวมันๆให้เรา
โอ้ยปลาใหญ่เขาเจ้า
ตามไล่เดียว อันนี้จะ เนื้อ
ปลาซุ้มใหญ่ๆนี่เพิ่นเอาขึ้นจากเปล่านี่แม่นบ่ครับ
อยู่น้ำเปล่าเขาบ่มีหลายปานใดเลยได้เอาไปเอาทางอื่นมาเฮ็ดนำ
นี่หาง
หาง
อือหือหอมมาก
ได้หาง แต่ว่ามันก็ติดเนื้อคือเก่า
จ้า
ไปทอดกินบัดนี้ หมดเท่านั้น
ได้ทอดได้เลยนึ่งกินก็แซ่บใส่ผัก
ถ้าเจ้าบ่ทอดเจ้าสิ แกงมันก็บ่ผิดเด้
ผิด เพราะว่าเพิ่นบ่ให้แกง
อันนี้ก้างหลายมั้ย
ปลา เที่ยงกลางละ
อิหยังล่ะบัดนี้ ผู้ใดล่ะบัดนี้ ปืนลั่นใส่กันล่ะบัด
เอาเจ้านายหิ้วครับ เขียน
โอ้อย่างละโลพุ่นเด้นะ
หิวมาก
เอามาให้พ่อก็ได้มาส้มปลามันหนัก
ไม่เฮงบางคนแข็งแรง
เอามา
ไม่ให้แข็งแรงหรอก
เหรอ
ใช่
นี่มีแบบนี้ด้วยน่ารัก
ใช่ใช่ใช่ไม่เอา
เออ ห่อส้ม120เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน
ไปกดไปห้องน้ำเฉยนะ
ไม่เอาไม่เอา
หือ
ห้องน้ำไม่ใช่ปะ
บ่มี
อยู่นี่ไม่มีห้องน้ำหรอ มีอยู่เห็นไหม
ในวัดพุ่น
ในวัดเหรอ
นี่เขาเป็น
ไปห้องน้ำก่อน
<laughs>
ไปห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ ไปห้องน้ำพักก่อน ไป
เดินต่อครับโอ้ หาสิหาว่าข่อย ไปนั่งอันนั้นเปียกซ้ำบัดนี้ สิว่าข่อย เหี่ยวแตก
อ๋อไปฟังคนหลัง
ส้มใบเตย ส้มปลาใบเตย
ไม่ใช่
โอ้ยชนชน ไปครับไป หาซิมปลาแดกก่อนบัดปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว อู้เจ้า
นี่เหรอ
ปลาแดกหลายๆ
ไปเด็กไม่หลายแค่
เอากระปุกใหญ่เลย หอบขึ้นเต็ม10 ล้อรถ เออนี่อันหนึ่ง มองได้ว่าข่อยมาซิมมื้อนั้น
มีหมาบ่ไปได้หรอ
ฮะ
มีหมา
นี่หมา หมากับบ่กัด คิดว่า
มันวิ่งนะ โอ้ย นี่รถมันจะเหยียบมันตายเนี่ยมันจะวิ่ง
มา
ไป
เอาปลาแดกนงๆมีบ่แม่ แต่เนาะที่ว่าแซ่บที่สุดในโลก
ขอเบอร์นี่เลย
นี่ปลาแดกนง
เออ
เหม็นคักเด้
มันละ
นี่อันบ่นง
บ่เอาดอก
นี่เปิดให้เบิ่ง
ตัวนี้กินหูแล้วมันเป็นกินของเจ้าเลย
ตำบักหุ่ง เออมันถือคือกินเมียข่อยเอาอย่างเดียว
ตัวนี้แซ่บ
เออ
แล้วตัวนี้ขายจังไดแม่
ถือกิน
อันโลละ40
ถังนี่จักโลนี่
ถังนี่บ่ คันเอาเป็นถังกับเบิดนี่500นี่ ยกถังให้เลย
โอ้ยมันเอาไปบ่ได้แม่มันยามเฮีย
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์บ่
รถเนี่ย
อุ้ยรถใหญ่มันบ่เหี่ยหรอก
ปกติเขามีเป็นไฮให้อยู่ตอนนี้
ฮะ
500เหรอ
ค่ะ500ยกปุกเลย
แซ่บเลยเหรอ
แม่บ่มีเป็นถุงอันที่มันมัดไปเลยบ่มีบ่แบบ
มี
เอาแบบนี้นะ
ให้แม่แล้วตักให้เอาอยู่กับปุกนี่แหละ
ยกปุกเลยบ่ แล้วก็เอาอันถุงซ่อนแล้วก็มัดปากบ่ล่มบ่แตกบ่หยัง
คิดว่า
แม่นบ่เป็นหยังเขาเจ้าก็เอาคือกัน
นี่เป็นคือตัวนี้แม่คือเป็นคือตัวนี้
นี่บ่ มันแบบว่าผู้ลางคนก็มักจั่งซี้ผู้ลางคนก็มักจั่งซี้
เออ
อันนี้บองแก้วก็ได้ นี่ว่าหอย
โอ้ยพี่เดี๋ยวตำบักหุ่งกินอยู่มัดมือมัดคืน
อันนี้ตำบักหุ่ง
มัดเท่านั้น
แม่บนรถเห็น
ถ่ายก่อนของแซ่บทั้งนั้น
นี่สวยมากเลย
โอ้แพ็กเกจอย่างสวย
เนียน งามงามจนบ่กล้ากินนะซื้อไปแล้วต้องไปบ่อยๆ
บ่ล่ะซื้อไปเฮ็ด ของฝาก
ป้าปุ่นขายตั้ง120พุ่นน่ะสุดยอดเลยหาใส่ได้ มีอยู่ในที่เดียวนะจ๊ะ มาซื้อได้
หลายก้อนเด้ อิ่มพอดี
ร้านนี้น่ะร้านนี้จะมีพิเศษที่สุดในโลกเนี่ยมีร้านเดียวที่พิเศษเพราะว่าเพิ่นแถมกล่องนำ
คุ้ม แถมกล่องบ่ได้
แถมใบตองใบเตยซ้ำเด้
แถมใบเตย
หม้องอื่นมันบ่มีเด้
<laughs>
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินน่ะ ทอดเหรอ ทอด
แล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าสินึ่งใส่ข้าวก็แล้วแต่
พอดีรถใส่ตัวนั้นนำได้บ่เอานี่
คนละอันคนละเจ้า
ลูกค้าเอาสักกล่องถ้า5 กล่อง5 กิโลขึ้นนะคะส่งโลละ
อันนี้เขากินจังได๋เถอะ
ฮะ เอาก็ทอดกินปิ้งกินหมกกิน
มา คนแบบ
โอ้ยแม่มาเฮ็ดงามแท้
กระปุกงาม
อันนี้ซุมเป็นส้มปลาโดส้มปลาตอง
เอามีบทด้วยเหรอ
มีหมด
บทไว้นี่ดีอย่างหนึ่งเวลาเขา ต้องซื้อบทไปด้วย เพราะว่าบทนี่เอาไว้ เวลาเขาหมกอีหยังหรือว่าเขาใส่อีหยัง
มาลูกมา
มาลูกมา มาลูกมาน้องชายน้องชายเร็วๆ
นี่มาดูปลาใหญ่แห้งๆมาดูปลาใหญ่ ดูปลาใหญ่สิ ดูปลาใหญ่ปลาใหญ่ อันนี้ปลาซิวเขาเจ้าดิ ซ้ำนี่แหละตัวปลาซิว
ปลาเซลไม่ใช่เหรอเนี่ย ประเทศปลาเซลนั่นแหละ
<laughs> นะ
อ๋อ แห้งๆดูปลาอาบน้ำ
ปลาแช่น้ำแข็งปลาอย่างนี้เอิ้น
ปลา ตาตำจ้าปลาดุกปลาตาตำ
อันนี้ไปเฮ็ดจังไดกินเถอะ
ไปลวก
ตั้ง
ลาบ
ไปลาบไป
หลายๆหั่นจ้ะ
เฮ็ดจิ้มจุ่มไหมค่ะ
ลาบ ไปลาบไปเฮ็ดตากแห้งไว้
แม่นค่ะ
ตัวใหญ่เท่าใดล่ะ
อันนี้280 บาทค่ะ
โอ้
อันนี้350
ถือว่าบ่แพงปานใดเนาะ
อันนี้ 130
เอาถ้าแพงเพิ่นบ่ขายเพิ่นเอาไว้ในบ้าน
นั่นแหล้วมันบ่แพงก็ยังวะ
อันนี้เท่าใด
เชื่อข้อยโลด
อันนี้200ค่ะ
เอา เนี่ยค่ะ
ทางพุ่น180แต่มันตัวน้อย
ไม่โอ้ทอนไป
ให้เพิ่นเอาน้ำแข็งใส่ให้ ฮะ เออข้อยไปเอารถก่อน